ง่ายเราบัน
ตรงไงนะ
มือแค่ใหญ่ไง
ยายเองก็แจ้ตาท่า
เริ่มดูจะได้โผล่ในลูกธนูลูกน้องเตี้ยนี่เฮ้ยจำจำมาเนี่ยจูลหมูเอง
มาเนี่ยจูลเนี่ย
ลูกจูลดุโยบาย
จูลนโยบายน้ำเตี้ยเกือดหนูเฮ้ย
นี่เจงรู้ดิ
ก็ยอมมองปีเกิดก็ปีปราบใช้ในเงือกตีก็รถเสกค่ะอู้อาพ้องตู้ใหญ่เลยที่ประจำยายเสียบเงือก ยายเสียบที่ไหนที่ชายเสียบ ยายเสียบตาเรียบ
คนหนึ่งคน
ก็มาช่วยบอลคงได้นุ่งเสียได้ในห้อย นี่ยังยายละปรามอยู่กับยายบานเอง พอยายตัวเด็กฉันใส่บะคงแห้งรถยายเสียบ มือยอมคุยสุขใครใหญ่กว่ากันในข้างเงือก
เออเนาะ
ถึงนาน้องโพดเด้อ
น่าน้องพอดอุ้ยเมียนาทพอดเต
ตู้ละเล็กได้ละมือมันกรอง
คืนนี้เลี้ย
ยุบเหยหนอ
เลี้ยตางเลี้ยเลี้ยตางโกนเจ้าตุ เจตาเลี้ยตุนะ ตาง
แต่ลาเลยเนาะ
ตะบอนดีตามอ้อยโกนเจ้าโจล ตางลังพอตาดัล ตูบัดโกนเจ้าตุรือลาบอย
กราดดี
กราลดี
ยายประดำตู้เอ้ยผม บ่ยาย
เกิดเมียนลุยเกลียวเห็นนะ
นะเตอย่าเสียบน้องเมียนอุ้ย เมียนแต่เมียนแต่เจ้ามามือนะมันยายเรื่องเนียบเส้ง
ได้ยายยายประดำคนเจ้าบ่ยาย
อีนั่นมันเมียนเสดยอย่างเองใจก็ว่าเมียนโอ้ยตุ๊ก
ไม่รู้ผู้ขน่อยเนอะ ก็เรียกมามือขโมย
เมียนเสด
ก็หาที่บายเตียวิ่ง ซีรู้ก็หามามือขโมยวิ่งเลยเด็กอีเซยแล้วยายไม่ใช่
ต้องเมียนโอ้ยบันแตกหนอ ต้องไปใหญ่จ้ะ
มันน้อยแต่หน่วยเงือกมูลเมียนเมียราชโหบอลก็ยาย
ห้ามบ้าน
เททำมา นี่ก็ตัวเราวิปริตไง
ไม่แม่
ตัวเบือดเลยเอง
ตะนุย
เป็นเด็กผู้ส
ยังกะโล่งใจฮาราหนองจ้องบ้าน
โยมมาถอยโกน
กะนู่เฮยอ่ะดอลเองได้เปิดตูกี่ก็โยมมาโอ้ย
อีอันกบ้านโยดิ
แน่มันโยถึงนะ
โอ้ยาไปพูดเนี่ย
รุ่งรุ่งกันตีเรื่องสมัยเดิม
รุ่งตีเลยสมัยปีเดิมไหมหนู
เองคือตุจ้องบ้านอุ้ยแต่ดอลได้เปิดตูกี่ก็โยมาโอ้ยจ้อย
ที่โยม
โยมาโอ้ยโยมาด่าโอ้ย
เอ้ยខ្ញុំដើរឃើញស្រកពីបងគីបានមកប្រដាប់ប្រឌឺឲ្យតកាយណាល្អជាងខ្មោចចា
នឹងចោះហើយ
ខ្ញុំយោតែបងไปដាក់លើនោះដូលដូល
ដេញណា
ទេប្រាប់
តែចាប្រាប់កូនតែចាហើយអុយដាក់អុយរោទេចេ
យ៉ាងយាយសៀបគឺកថាចោះហើយថាមានអ៊ុយទីដល់នោះទូក៏មានអ៊ុយទីក៏គុណចៅគេធ្វើអូយណគិតណាទូដេញអ៊ុយ
មកធ្វើបនបានទួខ្មោចដេញលឺ
ก็นู่หอย
ណាភ្លឹងរលួតណូជីអានេះអូជី
โอ้ย
ចុះរលួតមកល្ងាចពីបៃដងណានាងអឺទីចុះម៉ែខ្លានាងខំមនុស្សផាងមកកែងធ្វើធ្វើយ៉ា
ធ្វើអុយ
លឺទីលឺមករូយូរតែរលួតទីនាង
ប្លែងអី
អីវា
មនុស្សកិល
អឺយូរតែអាឈុតក្រោយនេះហើយវៃមួយនាងมีตัวគេថាណាតែលួតយាយជាមានរបាលយោនេះលួតជាតែខ្មោចហើយចាស់ហែងនោះហែងក្រោហងណាមហងអុយនោះតែយេអឺមានហើយណូ
อืม
ហាហៅជាងណានាងហៅកូនអាកូនចំនួន
อืม
เองก็ក្រកទូស្រីមុំអើយអាកូនប្រសាក៏ក្រកចូលห้องน้ำเองក៏ទូរห้องน้ำពុសទៀបទូក៏ប៉ះមនុស្សបើក៏មិនគេកញ្ចាស់ក៏តែគីគីថរៃនេះ
โอ้รถนี่ก็ลื่นโอ้ลื่น
គីកេងដោលងទេ
เด้อแข็งแรงมาก
នេះបើពីដើមមិនแข็งแรงค่ะបង
ง่ายตุ้มโรยอยู่บัน
ទឿចៅអញទៅគីរ
กี่แข็งแรงกี่ก็เด้อบาน
เองអុយមិនទឿរ
คนอ่ะ
ตู้หญิง
อาไพบู
ហ៎
នៅบ้านคนทำไม
អាไปบุญมันคนตู้จะพัง
ปนทำไมเมียนปนทำไม
នោះអាសេតសាម៉ាំង
នេះឯង
ก็รู้เลย
ថាឯងបានកូនទៀតបាទ
បានកូនមកវិញ
មានអាមួយធំថាទៅធ្វើការបានអាកូនទូ
ទីកូនទូเวียนกันเนี่ย
ខ្ញុំចេះនឹងស្គាល់ឯងឯងស្គាល់គេហើយអាវុធតាយាយនោះអត់អឺក៏បងប្អូនវាតាមមកចាំគេហ្នឹងទេថាយកទឹកបែបមុនក៏ហូរមើលយកនៅពីនេះ
ស្រោច ណង អី
បានចង់ สิ
ស្រោចញៀមណងនេះតែស្រោចតែព្រមគ្នាតែតមត់
ទាំងអស់
ស្រោចអ្នកណងណងឯងមកអញចូលមក
បងប្អូនจะได้จ้ะខ្ញុំខាន
ឈឺណា
ដងរត់តាលីខ្ញុំគ្នាងើបថាតាស្រួលទេ
ស្រួលហើយបាទ
ស្រួលណាស់អ្នកងើប
ណយបើតាមមិនស្រួលแล้วก็នឹមនេះហក់វិញមកហើយจะទូទូបាត់ជ្រាប
ទូឃើញមានណា
មានរ៉ាហក់វិញនំនេះ
ឃើញអូឃើញអឺ
តាធោក៏មិនធោ
អានេះគឺតាគេដាក់លេខធោលេខអុយទូអុយផងអត់ធោមកវិញจะละเว้ยมือតាធោមកឡើងតិចណា
อืม
គេដាក់ទូរស័ព្ទទៅអុយទូរស័ព្ទទៀត
វិញនេះគោកសាទ
เคยเคยนะ
អ
มันจะนับ
ឺ
แต่ไปเลงลวกนม
គោកស
อันตาลวกนมเนี่ยบา
ាទ
อุปสรรค
จื
នេះទៅផ្ទះនេះយាយមួន
จะไปไม่ต้องนะ
มันนี่ไง
នង នេះនេះផ្ទះតាភ្លឺ
เออ วิ่งเนี่ย
អឺ
ตั้งแต่โรซี่ไหนคนโต
เตตะพลือเตยเอียม
អឺ
ยายเอี่ยม
จะพูดหน่อยนะ
អៀម
หรือนู่นสอกลู
ភ្លឺនោះ នឹងយាយ ណយទេ
นู่นนางยายน้อยสอกลู
ផ្ទះតារួមផ្ទះតារួមផ្ទះតារឿ
ตาร่วมตาเรือน ตาเรือน
ไปบำจีรถจับ
มือจะตู้มีใหญ่ตัวแก
បកងព្យាបាលណាជាទៅតែទេមនុស្សចាស់ចាស់លើនេះហើយបាក់យកគិតមកគេ ទៅ គេ
โอ้เจ็ดเป็ดเฮ้ยตู้โอยคน
អូ កងព្យាបាលប្រាប់ ទៅ
แต่เย่เย่บาราดเออตู้ให้ยำทานเนอ ไปโยกตู้กันมอยตู้เต้
អ ូ ថាណាមកកូនចៅនរានហ៊ាន ថា ណា
เออมาคนเจ้า
ถ้าตูเลยบาเบียเข้าไงก็ไม่ตูบี
ยมปรับโกนแต่สเน่ห์
អឺ
อันตูก็
เว็บเป็นในเฮยนะเนี่ย
จะมือเนี่ยตูละเอาปันดับดองเถอะนะ ตูมได้บ้านธนามโอยมลีตุตุตาเชียม
អឺ
เองคือคารถตูมได้นำมาเตือนมาเตือน
แค่เมื่อใจบ้าแต่จืงนโยอันตุเวียละเดิมกัน เจ๊ก็ลงยมหมดปฏิเยชื่อยืงขัง
อืม
แต่บ้าจึงเจ้าโยกเนี่ยตุเวียบ่
อืม
เสบบ้านสนับอันโอไม่ใช่
ตูตรุดตาเชียมนะเอง ตูสนาก็มาเตือน ตุ่มน้องก็มาเตือน
อันมาเปื้อนมันใช้ได้สิไม่จะตุช่วยโค
แต่ก็มือ มันทำ
ยมยายจำตามบ่ใบเวียเนี่ยยมบัดกันโอ้ย
ยมตาบัดมันได้เฮยยม สเนโกน ทำโอยโยตูเลย
ก็ยมซีไปเองกี่นมเด้งซีอย่างกี่
เห็นไหม เห็นนั้นนุ่งเงือบนกเตี้ยสุดยังไง
จะบอก ไม่ใช่โอ้ยมัน
เออ มันอ้อยโยตูสิสนี่
เจ้าฮัดจึงแป๊บเจ้าแม่ตุมา
ไข่รว
จะบานทา
เตรียมตู้ไข่เลย
ไข่รว
นี่ยกตั้งนี้นี่สายใจสาจอโนก็เองก็จื้อตามกีสุตีเร
อืม อืม
อันจือราเจ
อันนี้อันนี้เนี่ยได้จะเธอทำ มันตู้เลย
เนี่ยปันนี้หอยเป็นบาตยายเอ็ง
เออนู่นไง
คิดไว้ละ
ผมทำเป็นไงฮะเมื่อตายมมันตู้แต่สิเนี่ย
บาเต้ มันนี่เองไปตรองเงือ
อ้อยตู้มาตู้โอ้ยก็มันตู้แต่สิเนี่ย
ไปตรองเงือมาร้อยเปอร์เซ็นต์หมดเงือก
លោក រូបតា នោះហើយ
โรยโยน มาโรยโยนำดม เบียเงือบปันในเหย
มาดเบิ่มบอบเมเตนมัดคือตู้
ปะปันเนี่ยบารถปะเนียงเจ๊เบียพาตู
ตีมัดมันบอบเมเตนมัดคือตู้ตู้
ยายมอบขนาดนาบ่ยายยายรู้ยายตู เมื่อกี้ดอกยายตูเหียนาเรียนยายตู โยตูเวียก็มีอันเวียเต้
បានលក្រមរួចเนาะបានបានទូ ឃើញ មក
มันทำเด้งคลูน
มันเด้งคลูน
แล้วมันเด้งคลูนเนาะ
เออกาซีชาวกล้วยเราเนี่ย
มันเด้งคลูนนะบ้านกิโยตูบ้านนี้เรา
กาซีลิกนี่ที่ชาวกล้วยหมอซีเอ็มเสื่อนกู
อืม
เกิดโมงได้บัญชีชาวกล้วย ได้หกตู้แกเราน่ะ ก็ซีได้เนาะปกโตมีเสนียาว เจ้าปะปันเน่ปะปันเน่ซีมาเองซี เด็กซีเจ้าเงือบสุบัติ มือตาเตอหรือบันเด็กลงโลประ
<laughs>
เมื่อ